แม่เงียบค่ะ ขอโทษค่ะแม่ขอ อ่ะพี่โด
ค่ะ
พักนี้ทำอะไรอยู่บ้างแบบว่าหลายคนแบบ พี่โดค่ะ
จริงๆไอ้โปรเจกต์ที่มันทำอยู่มันบอกไม่ได้อะค่ะมันห้ามลงรูปอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว เพราะว่าถ้าบอกพี่โดจะเสียเงินครับถ้าบอกใช่ไหม
ใช่ก็เลยแบบบอกอะไรมากไม่ค่อยได้
งานแสดงเหรอ
คือช่วงนี้กลับมาแสดงค่ะก็จะมีแบบมีทั้งซีรีส์มีทั้งหนังไทยมีเพิ่งถ่ายหนังฮ่องกงจบไปค่ะใช่ก็กลับมาเล่นเยอะเพราะว่ามันแบบน่าจะเป็นจังหวะที่แบบมันมีอะไรแบบ แปลกๆให้เราได้เล่นอะไรเงี้ยตอนแรกก็คิดว่ามันคงแค่โปรเจกต์นี้พอเล่นอันนี้เสร็จมันก็มีอันก็เอาเฮ้ยอันนี้ก็ไม่เคยเล่นค่ะก็เลยอาจทำต่อเนื่องแล้วโดนัทว่าโดนัทโชคดีด้วยแหละว่าวัยเราแล้วก็ เขาเรียกอะไรอะรูปภาพที่คนมองเราในฐานะนักแสดงอะค่ะมันหลากหลายมากมันไม่ได้ยึดติดอยู่แค่แบบต้องเป็นนางเอกหรือเป็นตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยเราเล่นอะไรก็ได้หมดเลยมันก็เลยแบบมีงานแสดงเข้ามาให้หายคิดถึงเหมือนกันนะเพิ่ม
แสดงว่าโปรเจกต์นั้นก็น่าจะต้องน่าสนใจมากๆที่พี่โดดเลือกรับเรื่อง
โชคดีมากๆค่ะว่าทุกโปรเจกต์ที่ทำอยู่ตอนนี้มันแบบโหยอ่านแล้วมันแบบเอ้ยมันต้องเล่นอะอย่างเงี้ยมันก็สำหรับเรานะในฐานะนักแสดงอะค่ะอย่างที่บอกบางเรื่องเนี้ยบทก็เล็กๆแต่ว่าเราอ่านแล้วเราแบบนี่
หรอ
มันต้องเล่นน่ะมันก็ยอมไม่ได้
อันนี้พูดอะไรเยอะไม่ได้ใช่ไหม
ก็เล่าได้แค่ประมาณนี้
<laughs> อันนี้เรา
<laughs> คร่าวๆคิดว่าเดี๋ยวสิ้นปีนี้น่าจะผลงานน่าจะทยอยออก
โหสิ้นปีเลยเหรอ
ใช่ก็หลายคนก็ถามแบบเอ้ยไม่เล่นแล้วหรออะไรเงี้ย ยังเล่นอยู่ใช่แต่มันอาจจะรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงงานที่ทำมันใช้เวลา
แสดงว่าตอนนี้คืออยู่ในขั้นตอนของการถ่ายทำ
ก็มีหนังไทยเรื่องนึงค่ะ น่าจะเล่าได้นี่ได้ไหมนะก็มี
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> หนังไทยที่ใกล้จะปิดกล้องค่ะก็ได้กลับมาทำงานกับ
เออ
พระเอกยุค90
โอ้
ซึ่งเราก็แบบดีใจเพราะตอนเด็กๆเราก็โตมาการดูเขาเล่นน่ะ
เออ
พอวันหนึ่งก็แบบเฮ้ยได้เล่นกับเขาอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
ก็มีหนังไทยแล้วก็เดี๋ยวจะมีภาค2ของซีรีส์ที่ฉายไปแล้วกำลังจะถ่าย
ก็คือไม่ได้หายไปไหนแฟนๆอดใจรออีกนิด
ไม่ได้ถ่ายก็ทำงานอยู่
แล้วครอบครัวเราล่ะ
ครอบครัวก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นค่ะสามีก็แฮปปี้ที่ระยาวไปทำงานเพราะจะได้มีเวลาของตัวเอง
ไอ้ เอ๊ะมันดูแปลกๆนะครับพี่
คือเรา มันจะโดนัทจะเป็นคนที่มีช่วงทำงานเยอะแล้วก็หยุดแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะแบบหยุดยาว <laughs> หยุดยาวเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยพอช่วงนี้กลับไปทำงานเขาก็โอเคแหละแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจะเบรกนิดนึงแล้วก็ค่อยกลับไปถ่ายต่อ
หยุดยาวไปหน่อย
แต่เห็นว่ามีแบบว่าไปทำคอนเทนต์กันมันหวานขึ้นเรื่อย
เทนด้วยกันใด
เรื่องคอนเทนต์โซเชียลเนี่ยก็ถ้าเห็นว่าทำก็คือว่างแหละแต่ถ้าเกิดเนี่ยทุกวันนี้คุยกันอยู่ว่าเธอแล้วเดี๋ยวฉันก็ไม่ว่างก็มันก็จะแบบไม่ได้ทำอะไรเงี้ยถ้ามีเวลาบางทีก็เนี่ย support แบรนด์เพื่อน รีสอร์ทเพื่อนโรงแรมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอะไรแบบนี้มากกว่า เรียบๆค่ะชีวิต
ลูกเรา
ลูกหมา
ไอ้
มีแค่หมาแล้วค่ะลูกคงเล่นของคนอื่นดีกว่า
ก็คือ
ใช่ก็รู้สึกว่า เรานับว่าคู่เราดีตรงที่ว่า พอเราไม่ได้มีลูกใช่ไหมคะเวลาที่ต่างคนต่างยุ่งเรื่องงานอะไรเงี้ยพอมีเวลาว่างเราก็จะให้กัน มันจะไม่ใช่ว่าแบบต้องลูกอะไรเงี้ยแต่เราก็มีลูกหมาที่เรามีด้วยกันมันก็เลยยังแบบ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องว่าไม่มีเวลาเพราะเรารู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราว่างมันคือเวลาเขาอยู่แล้ว
ชัดเจนไปเลย
ใช่ ก็ happy เพราะว่าชีวิตเดี๋ยวนี้มันก็ยากเหมือนกันเนาะที่แบบจะเลี้ยง เด็กขึ้นมาคนนึงให้เติบโตอะไรเงี้ยเราดูตัวเองโอ้กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็เหนื่อยเหมือนกัน
แสดงว่าสังคมมัน
มันหลายอย่างด้วยค่ะทั้ง
เหนื่อยมันยังเหนื่อยมากขึ้นใช่ไหมครับ
โรคระบาดทั้ง call center ทั้งแบบทุกอย่างอ่ะโดนัทว่าแบบก็อยากมีนะบางวัน ก็คุยกันว่าก็อยากมีแต่ก็แบบ ช่วงนี้เหมือนพอโดนัทได้กลับไปเล่นละครเล่นหนังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราเจอบทที่เราไม่เคยทำอ่ะ เราก็จะมีจังหวะนะว่าเฮ้ยมันจังเลยว่ะ แบบอยากทำสิ่งเนี้ยมันก็อุ๊ยถ้ามีลูกเอ้ยต้องท้องกี่เดือนนะแล้วคลอดอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวว่าเราจะไม่ได้ทำตรงนี้ค่ะแต่ว่าที่บ้านทั้งสองครอบครัวโอเคเพราะว่าเรามีหลาน ก็เลยแบบไม่ได้เป็นปัญหา
ๆคิดว่าในอนาคตเราจะแบบรู้สึกว่าเอ๊ะเปลี่ยนใจไหม
มีบางวันค่ะแบบมีบางวันที่แบบนั่งกันแล้วเอ๊ย ยังไงถ้าเกิดแก่ไปอะไรอย่างเงี้ยก็มี <laughs> แล้วก็ เราก็รู้สึกมันก็อีกนานแหละกว่าเราจะแก่เนาะ <laughs> ยังมีเวลาอีกหลายปีก็คิดว่าทำทุกวันตรงเนี้ยให้มันดีให้มันมีความสุขแล้วก็โดนัทก็มีงานที่ทำให้โดนัทแบบ happy เขาเองก็มีงานแล้วก็มีหมาที่ทำให้เราแบบมีความสุขมีครอบครัวแล้วเราทั้งสองคนนะคะต่างคนต่างดูแลครอบครัวตัวเองกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ เรามีอะไรต้องดูแลรับผิดชอบเยอะก็เลยแบบ happy แล้ว
ๆหรือว่าอยากจะคิดไปฝากไข่ไว้ก่อนไหมครับแบบบางทีอายุมากขึ้นแล้วแบบร่างกายมัน มีความคิดบ้างไหม
ไม่มีเลยอ่ะ โชคดีเนาะ <laughs> ไม่ต้องไปเครียดว่าแบบจะมีไข่กี่ฟองอะไรอย่างเงี้ย คือเราเห็นคนอื่นมีความสุขกับเด็กกับลูกเขาเราก็มีความสุขนะเราก็แบบเนี่ยกำลังจะวันเกิดหลานก็ตั้งตารออะไรอย่างเงี้ยแบบ ในมือถือก็มีแต่รูปหลานกับรูปหมา รูปคู่กับสามีก็น้อยนะเดี๋ยวนี้มันเลยแบบเรารู้สึกว่าชีวิตเรามันเติมเต็มแล้วอะก็เลยไม่ได้คิดเรื่องอื่นบางทีการ บางครอบครัวเขามีลูกเขาก็ยิ่งมีความสุขใช่ไหมคะแต่บางครอบครัวมันโหยกว่าจะกดดันเก็บไข่กว่าจะท้องอะไรเรารู้สึกว่าเรา happy ตรงเนี้ยแล้วอะ ก็ดีกว่าเล่นลูกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เป็นจอยลูกเพื่อน
ใช่มัน <laughs> สิ่งที่ดีที่สุดคือเล่นเล่นเล่นไปแล้วนะอย่างเงี้ยมันแบบไม่ต้องแบบยังไงต่ออะไรเงี้ยพี่สาวเงี้ยพูดตลอดเอาหลานไปนอนบ้านไหมบอกไม่เป็นไร <laughs> ให้อยู่บ้านแหละอะไรเงี้ย
เป็นชีวิตที่แบบน่าจอย
ลงตัวค่ะเรียกว่าลงตัว
โอเค
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะได้จุดนั้นร่วมเหมือนกับแผลอากาศ
ต้องนี้ต่อนะคะ
จริง
สองสามหนึ่งสองสาม
อ่ะพี่โดกล้องนี้นะ
พี่โดขอกล้องนี้หน่อยค่ะ
โอเคค่ะ
เราอยู่นี่ค่ะ
โอเคค่ะ
พี่โดคะนี่ค่ะ